สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BLJourney Channel อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงปลายปีใช่ไหมหลาย ๆ แบรนด์เนี้ยก็จะทำแบบพวกกล่องสุ่มถุงสุ่มกันมามากมาย ซึ่งของที่อยู่ตรงหน้าเรานี้นะคะ ก็เป็นกล่องสุ่มตาดาอีกแล้วนะคะที่ได้มาจากไม่ใช่ได้มาจากแบรนด์นิชิเวิลด์นิชิเวิลด์เนี่ยเป็นแบรนด์ขายของเล่นที่มีของเล่นแบบมากมาย
จากไปรษณีย์ไทย
ยกตัวอย่างเช่น LOL แบบนี้ หรือว่าอะไรนะ Poopsie Poopsie ที่เป็น slime นะคะ แล้วก็จะมีเอ่อ Play-Doh ใช่
เพโด
แล้วก็มีอะไรอีกนะ
Hasbro
Hasbro ก็คือพวก Elsa Frozen ภาคหนึ่งภาคสองนะคะ
ใช่ แล้วก็ของของเด็กผู้ชายก็จะมีพวก
พอเดี๋ยวจะมีพวก Robocar
อ่าวิ่ง
เออ วิงเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่วิงมั้ง
อ่าไม่รู้ที่มันเป็นเครื่องบินอ่ะ
เออ อืมชื่อ Robot มี Robot Train เออ
เออ
ประมาณนี้ด้วยนะคะ ก็มีมากมาย ซึ่งเขาก็ขายกล่องสุ่มในราคาเท่าไหร่
เก้าเก้าเก้า
999 บาท เขาจะแยกนะ แยกเป็นเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง ซึ่งนอกจากกล่องสุ่มเนี่ย เราก็ซื้ออย่างอื่นมาด้วย อ่าเดี๋ยวเปิดอย่างอื่นก่อนที่ไม่ใช่กล่องสุ่มละกัน อันนี้นะคะเป็น LOL OMG นะคะ
อ่า
นี่จะเอาความมหัศจรรย์ของแค่หน้ากล่องให้ดูตาดาประมาณนี้ เมื่อกี้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นสีขาวอ่า
ใช่สีขาว พอดึงออกมาแค่นี้ก็เป็นแบบเหมือนระบายสี แค่นี้เด็กก็ว้าวแล้ว แล้วก็ข้างในจะมีอะไรบ้าง แต่เราไม่เคยเล่นอันนี้เลยอะ
ไม่เคยเล่นเหมือนกันแต่เห็นได้ได้เห็นฮิตอ่ะ
แกะไหม แกะดู
ไม่เคยเล่นเหมือนกันเลย
ใช่ ไม่มีใครเคยเล่นเลย
เห็นคนฮิตบอกว่าแบบคือตอนไลฟ์มีคนบอกว่าแบบเมื่อไหร่จะถึง OMG อะไรเงี้ยรออยู่
ใช่ใช่คือนี่ได้จากการไลฟ์ราคา 799 บาท ซึ่งราคาเต็มอยู่ที่พันห้าประมาณนั้น
ประมาณพันห้าพันหกอะไรประมาณเนี้ย
ลดประมาณ 50%ก็เห็นแค่ 50%แล้วก็แบบ
ลั่น
ใช่ ก็ลั่นแล้ว โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ้าวอ้าว
โอ้โห แกะยากมาก
ไปถึงแกะแยกน้ำไปกินไอติมก่อนดีกว่า
เอ๊ะทำไมเปิดไม่ได้ล่ะคะ โอ้โห
ติดเทปหรือเปล่าคะ
คือปิดแบบว่า ใช่ ปิดดีมากคือก็ดีแล้ว
ซีลไงซีลของใหม่เอี่ยม
ของใหม่สิ ของใหม่
ใหม่เอี่ยมอืม
แน่นอน แล้วแบบ
คือปกติเนี่ยเราจะไปแบบ Nichiworld เราก็จะไปแบบเวลาแบบมี warehouse sale มีอะไรแต่ปีนี้ก็
ใช่ เฮ้ยซีเรียสนะ
เป็นไลฟ์แทน
พ่อแม่ที่มีลูกเยอะๆเนี่ย อย่าซื้อของราคาเต็ม
ถูก
เวลาไปซื้อที่ห้างนี่แบบโอ้โหอดใจมาก
อดใจไว้
เราต้องแบบให้ลูกไปเลือกได้
แล้วจดไว้
แล้วก็จำไว้ว่าอยากได้อะไร แล้วลอมลด แล้วก็สอนลูกแบบนี้ เราจะได้แบบว่าลูกก็ได้เล่นของดีใช่ไหม โดยที่ไม่ต้องจ่ายแบบแพงมากๆอะไรเงี้ย
พอลดทีหนึ่งแบบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบบางตัวแปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างงี้
อืม ใช่ น่ารักจังเลยทำไมแกะยากมากเลย
อ้าวตายแล้ว อ้าว
คือเราต้องแบบเปิดทั้งอันเลย
ของลูกนะของลูกนะนั่นน่ะ
ของลูกสรุปกล่องพังทาด
โอ้
โอ้
นี่นะคะเป็นตุ๊กตา เราก็มีอะไรอ่ะ มีเสื้อเหรอ
ใช่แล้วอะไรอีกอะ
เย้
นี่อะไร นี่อะไร นี่อะไร
มันเป็นของเล่นที่มีลูกเล่นอ่ะ
อุ๊ยแล้วเขาก็จะแบบซ่อนมาใช่ว่าข้างในจะได้อะไร
มีสุ่มอ่า
อ่าฮะ นี่ค่ะ เป็นอะไรอ่ะ
ขวดฉีดสเปรย์
หรอ
มัน
นี่ไงฉีดแล้ว
เออ
อ๋ออ๋อ
นึกออก
เป็นแบบ
มีไฟมีไฟ
ละเป็น black light
อ๋อใช่ใช่
แต่จะ
ใช
ใช่เขาบอกว่า black light
่
ขอยืม
แล้วจะเปลี่ยนสีได้อะไรได้สักอย่าง
ใช่ใช่อะไรทำนองนั้น
เดี๋ยวต้องลองเล่นดู
อืม เดี๋ยวนะ แล้วก็
มันคันนี้อยากได้แน่ใจว่า
ได้ได้เดี๋ยวก่อนสิคะแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยนะ
โหจิ๋วมาก
อันนี้เป็นแบบเอออุปกรณ์ เหมือนแบบ
อืมเหมือนสเปรย์นะ
น้ำหอมเหรอ
คล้ายๆหรอไม่รู้สิอะไรสักอย่างหนึ่งต้มหูเหรอเราว่าต้มหู
ลิปสติก เนี่ยเหรอ ก็น่าจะนะคะ
ใช่ต้มหู เออ
เออ
เป็นแบบที่เหมือนอยู่ในคล้ายๆกระถุงแบบถุงสุ่ม
LOL
อืม ของเขาให้แบบเด็กลุ้นว่าจะได้อะไรเนาะ
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะ เหมือนเสื้อผ้าเหรอ
ผ้าคลุมเหรอ
โอ้ต้องแบบตัด ตัดอีกแล้วการแบบเปิดกล่องของเล่นเด็กนี่อื้อหือแม่สนุกจะว่าไปตาดาเราก็มาลุ้นกันนะคะจะได้อะไร
ของเล่นกับ black light ปะ
ก็จะเป็นเป็นเสื้อไม่นี่ไม่กล้าแกะให้มันขาดเลยอะมันแกะ มันควรจะแกะยังไง เป็นเสื้อแล้วก็แบบมีไม้แขวนเสื้อด้วย
อ่า
อย่างเงี้ยเป็นชุดแบบพลาสติก
อ่าอ่า
ชุดสงกรานต์ธีม
ใช่อันที่มี black light หรือเปล่า
ธีมสงกรานต์นะคะ แล้วก็อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร เขินจังที่จะบอกว่าเล่นไม่เป็น
เหมือนมัน black light กับชุดได้มั้ง
ใช่อะไรทำนองนั้น
กับผมหรือกับอะไรสักอย่างเหมือนวันนั้นฟังฟังเขาไลฟ์
เนี่ยกับสีขาวไง
glitter นะ
เออ
เออ นี่ไง ประมาณนี้
อ๋อพอ black light ก็จะเปลี่ยนสีแบบสีมันหน่อยได้ขึ้นมานิดนึง
ใช่ อะไรแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเอาไว้ให้ลูกเล่น อันนี้นะคะ อันนี้เป็นของที่ซื้อมานะ
เย้
ยังไม่ได้เปิดกล่องสุ่มนะ แล้วก็อันนี้อันนี้เป็น item เด็ด กล้วย ลูกละเท่าไหร่ยี่สิบบาทใช่ไหม
ห้าลูกร้อยเออแต่ว่าราคาเต็มประมาณร้อยห้าสิบอยู่เนี่ย
ห้าลูกร้อย เฮ้ยซึ่งมันเด็ดมาก อันนี้เอาอันที่แกะแล้วมาให้ดูนะคะ มันก็จะเป็นกล้วยแบบนี้ใช่ปะแล้วก็จะเปิดออกมาได้อย่างเงี้ย
ตุ๊กตา
แล้วก็ข้างในก็จะมีตุ๊กตาอยู่ข้างใน
จะเป็นถุงสุ่มเหมือนกัน ใช่นี่คือเราแกะแล้ว
ใช่เออ ซึ่งมันแบบน่ารักดี แล้วก็เอาไว้เป็นแบบว่าห้อยกระเป๋าอะไรเงี้ยได้ อืม
เชื่อมกันได้ด้วยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญกล้วยเนี่ยมีกลิ่นหอมด้วย เออ
แฟนหนูเก่งกิ่งกล้วย
น่ารักดี ก็เอาไว้แบบแจกเด็ก
แต่ไม่
ๆได้ไงเพราะว่ามันแค่อันละยี่สิบบาทเนาะแบบเด็กก็แบบจะว้าวว้าวเพราะว่าเราจะไม่รู้ว่าข้างในจะได้ตุ๊กตาอะไร
เราไม่อยากเล่น
ใช่
บ้าง อ่ะเดี๋ยวมาเปิดกล่องสุ่มกันดีกว่าค่ะ กล่องสุ่มอันนี้ จะได้อะไรเอ่ย
ลุ้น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 
เฮ้ยแล้วแบบของข้างในจะราคาเท่าไหร่ ปกติมันจะต้องราคา
อาจจะมีรถรถก็ได้นะ
มากกว่า
ครบ
มีรถยนต์แบบของ
รถไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
อารถยนต์
ปกติจะได้ราคามากกว่า อุ้ยนี่เขาเขียนว่า Surprise Box นะ
บ๊อบ
เก้าเก้าเก้า
คะ 999 เออ เฮ้ยแบบเป็นของชิ้นเล็กๆอะ่ะ
โหเยอะเยอะละเดี๋ยวดูสิ
แฮตที่เมาเหรอ
ปึ๊บ
ของ เฮ้ย ตอนแรกว่าจะได้ของใหญ่ๆหนึ่ง
เอ้ยอันนี้น่ารัก
เออเออตอนแรกคิดว่าเป็นของใหญ่เหมือนกัน
ชิ้น
แต่เขาพูดว่ามูลค่าประมาณสามพันถึงห้าพันอ่ะ
เออ นี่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 ได้อะไร LOL เออ
L L O L แบบทำผม
Mix and Match Hair ใช่แล้วเป็นแบบทำผม
L O L กล่องยักษ์
โอ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ยดีอ่ะ
ดูดินี่มันของที่เคเวอร์ที่คุณครูเคยให้ นี่นะ
แล้วก็ได้อันนี้ด้วย
อืมอะไรเนี่ย
Shimmer Shimmy เป็นแบบว่าที่ห้อยกระเป๋า
น้ำมันค่ะนี่อะไรเหรอคะ
เป็น พวงกุญแจ เดี๋ยวแกะดู
เป็น OMG อีกตัวหนึ่งเหรอ
JK
JK เป็น LOL อีกแบบหนึ่ง
แบบ
แล้วก็ได้เป็นถุงสุ่มของอุ๊ยเป็น squishy
แบบผู้ใหญ่ เดี๋ยวดูให้
อ๋อ คือชื่อโพนี่
เอ่อของโพนี่ ใช่นี่คือน่ารักมากโอ้ยได้กล้วย
มีกล้วยมาอีก
ได้กล้วยเพิ่มอีกหนึ่งอัน
อีก แล้ว
คุ้มไหมอะราคาเท่าไหร่ยี่สิบบาท
ก็คุ้มนะ
นี่ได้ LOL อีกแล้วอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
เขาบอกว่าอย่าเทียบกับราคารถให้คิดจากราคาเต็ม
อ๋อให้คิดจากราคาเต็ม
ราคาเต็มประมาณสามพันกว่าถึงห้าพัน
อ๋อ โอเค อะ LOL อันนี้ Surprise เป็น boy เวอร์ชัน boy
ของบูบู เย้ของกูนะเนี่ยของ
มีกี่อย่างดูสิ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกกันปึ๊บ แล้วก็ดูอันนี้ อันนี้เป็นของกล่องใหญ่
อ่า ราคาเต็มพวกเดี๋ยวพวกนี้
ซึ่ง
กล่องนี้น่ารักจังเลยดู
ประมาณสองพันกว่าแล้วอะ
ซึ่งเอ่อ
สิ
ความคุ้มเนี่ยจะอยู่ที่สองอันนี้แหละ
ใช่
อืม
คุ้มอะคุ้ม
เป็นอะไรอะ L O L J K ว้าวว้าวว้า ว
เฮ้ยเป็นซีป่ะ
JK Rowling เหรอ
เป็นซี
อะไรเจ๊
ไหนหันหันหน้ามาดูสิ
เอานี่หันหน้าหรือหันหลัง โอเค
อ๋อ เป็นซิปอ๋อ
ใช่ใช่เป็นสีเขาก็คืออะก็เป็นสไตล์
มีชื่อด้วย
L O L ลุ้นว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะ
อ่า
มันเป็นซีด้วย
อะ ต้องแกะก่อนเปล่า
อืมมันดูเหมือนซีมาก
ก็น่า ใช่ไหมอะ
โอ้ยเป็นอะไรไหม เขาบอกว่าถ้าทำแบบนี้กล่องมันจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ
ใช่ อ่า อ่าให้เจ๊เจ๊เปิดลองเปิดดูเปิดเปิดให้ดู ว่าเป็นยังไงบ้าง
แทนแทนแต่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 อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันกล่องมันกล่องมันเขาเรียกว่าวินย่นลงมาด้วย
กล่องลง กล่องหาย
ใช่ใช่ ใช่เฮ้ยน่ารัก พอละพอละ อันนี้มันเป็นแค่แบบกิมมิคของกล้อง
ติด
ใช่ไหมต้องแกะดูข้างในว่าจะ
ถ้าจะมีกล่องขนาดนี้ข้างในคงจะเจ๋งนะ
ได้อะไรบ้าง ใช่ไหม
อย่าดูแลอย่าดูแล้ว
ได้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 
เด็ก
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
โอ้ยนี่อยากได้เป็นอะไรเต็มเลยป่ะ
คัตเตอร์หายไปไหนก็ไม่รู้ เนี่ยเดี๋ยวใส่กรรไกรไหนบ้างเนี่ย
มีอะไรข้างในไหม
มีสิจ๊ะ เดี๋ยวจะแกะฝั่งไหนก่อนดี อันนี้คือต้องลุ้นว่าเราจะได้ตัวไหน
อ๋อ เป็นตัวเล็ก
ตัวไหนคะ
ค่ะ เอ้ย
ได้ตัวไหนได้ตัวไหน
มันเหมือน มันเหมือนแบบคล้ายๆตัวนี้แต่ไม่มีหมวก
ใช่คล้ายๆตัวนี้ หมวกน่าจะอยู่ในนี้พวกอ c เซสซอรี่ใช่ไหม
แต่นี่ตัวจริงนะคะ
น่าจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูสิมีคู่มือด้วย
อันนี้แกะยังไงจ๊ะ
ขอยืม อุ้ย
นี่คือแบบว่าเป็น
ยาวเปียกเจ๊
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จริง เพราะว่าไม่เคย
ใช่
ไม่เคย
เล่น
มันสามารถ
เล่น
ไม่เคยเล่นจริง
จุ่มน้ำได้ด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต้องเอาไปจุ่มน้ำแล้วเสื้อจะเปียกต้อง
อันนี้ก็คือจะมี นี่นั่นโน่น
เอาไปจุ่มน้ำแล้วเสื้อจะเปียกค่ะ เปลี่ยนไม่ใช่เปียก
อ๋อ ถ้าจุ่มแล้วเปียกอยู่แล้วลูก
เปลี่ยน
ใช
เป่ลี่ยน
อ๋อ อะไรอ่ะอ๋อ
มันบอกว่าจะเปลี่ยนนะคะ
อ่ะ
นี่มันจะเปลี่ยนหรือเปล่าก็ใช่สิ
นี่ก็จะเป็นเหมือนแบบตู้เสื้อผ้าของน้องเนาะ
ตู้เสื้อผ้าหนูจะ
ใช่
อ๋อแล้ว
เอาตู้
ไหม
ก็จะมีของอ c เซสซอรี่เป็นแบบกล่องสุ่มคล้ายๆ
เสื้อผ้า
OMG ตัวเมื่อกี้
ก็เหมือนเหมือน LOL นั่นแหละใช่ว่าข้างในอ่ะจะแบบ
เอามาอันนี้หนูขอนะกล่องเนี้ยส่วนเนี้ย
มีชุดอะไรได้อ c เซสซอรี่อะไรอ่ะเวลาแกะ
ดูอันอื่นเอาออกไปก่อน
แกะได้เลย
อันนี้ไปก่อน
ติดอ่ะ
อันนี้ดูอันนี้เลยไหม
ได้ได้ดูลูกใหญ่ก่อน
อันนี้ต้องให้ต้องให้เด็กมาแกะ
อ่ะ
ไหม
แล้วเบลไปแกะกล่องไปแกะ LOL ไป
แล้วเราเบลมาแกะอันนี้มา ตรงนี้รูดตรงนี้
มาแล้วค่ะ มันชอบเป็นหลายชั้นนะ
อ่ะ แกะออกมาเลย
ขอกันไกลนะคะ
โอ้โอ้โอ้อ่ะแกะมาแล้วทิ้งข้างล่าง
แล้วไงต่อคะแม่หมา
แกะสิคะลูก
ก็แกะต่ออีกหลาย ๆ รอบเลยสิ
แกะให้มันหมด ใช่ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะแบบห่อประมาณ
แกะหนึ่งชั้นได้หนึ่งอย่างอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
แกะเป็นชั้น
หนูเคยแกะสี่ชั้นแล้วได้หนึ่งอย่าง อุ้ย
ๆ โอ้โอ
มันคนทำให้ห่อหุ้มนะ
ห่อหุ้มใช่ห่อหุ้มให้แข็งแรงไงคะ แล้วแบบให้เด็กๆแกะแล้วแบบจะสนุก
ยอด
เออเหมือนการแกะ
กันตอนแกะใช่ อย่างที่บอกเนาะอันนี้ถ้าเกิดซื้อราคาเต็มอ่ะ ก็แอบเพลียเหมือนกันเนาะถ้าเกิดซื้อที่
ก็ของใช่
ใช่
ซื้อที่ห้าง
นะ
ราคาน่าจะเกินเกินเก้าเก้าแน่
เพราะเราอ่ะไม่ได้ซื้อ เวลาไม่ได้เวลาซื้อก็ซื้อทีลูกเดียวก็ไม่ได้ ถ้าจะซื้อต้องซื้อเป็นสองลูก
เอ้ยมามาหนูอยากเห็นแล้วว่าข้างในมีอะไร
ค่ะกำลังดูอยู่
ๆซึ่งวันนั้นที่เราเรา F มาเนี่ยมันมีเก้ากล่อง แล้วแย่งชิงมาได้เป็นหนึ่งในเก้านั้นพอดี
ใช
หนึ่ง่
แต่ว่า
สองสามสี่ห้า
คือหลังจากที่มีโควิดอ่ะ หลาย ๆ เจ้าเขาก็ทำแบบพวกนี้ออกมาเยอะเนาะทำแบบความกล่องสุ่มแล้วก็ขายแบบทางออนไลน์ด้วย เพราะฉะนั้นน่ะ
เอ๊ะ
ก็
หนูเปิดอันนี้เลยไหมคะ
มาเฝ้าตาม
เฝ้าหน้าหน้าหน้าเฟซ
ใช่ตามหน้าเฟซเลยดีกว่า
รองเท้าส้นตึก
ได้เลยเบลล่า มาแล้วเราเบลมาแกะต่อสิคะลูก
เราจะไปแกะต่อลูกไป ไหนเราไปลากดูซิได้อะไร
หรือจะให้หมามาแกะ
ส้นตึกเหรอคะแบบนี้
โอ้โห
ต้นตึกเหรอคะแบบนี้
ส้นคอนโดแล้วนั้นน่ะ สูงปี๊ดส้นกี่นิ้วยี่สิบนิ้ว
โห
โห
ใหญ่จริง
ใหญ่จริง
คืออันนี้ก็แบบ
กว่าจะแกะหมด
แกะยากจริง
ต้นตึกเหรอโอ้
เหมือนเขาตั้งใจดีไซน์ให้พลาสติกอะมันแกะได้แบบเนี้ย
อ่า
เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โ
โอ้โห
โอ้
ห อันนี้ก็เป็นสไตล์ LOL ที่ อะ ก็มาลุ้นกันว่า
อืม
จะได้อะไรในแต่ละถุงบ้าง อืม
ขอถุงแรก
กางเกงค่ะ
ได้
เอ้ย
ดูซิได้อะไรบ้างเนาะ
เอื้อ
เดี๋ยวมาไม้เทใส่ตรงนี้ให้
อุ้ยผมดูสิครับ
อุ้ยเราต้องประกอบเองเหรอ
ไหน อ๋อเหรอ ไหนเซตนี้มีผม
อันนี้
ได้
โอ้โห
tumbler tumbler Starbucks
เป็นคลิปชัดๆ
หวีล้อ
อ๋อเป็นคลิปเป็นอาจจะเป็นปอมๆที่ไว้แต่งผมปะ
ตึง อือฮึก็จริง
แล้วมีตัวไหมเนี่ย
เอาตัว อยู่นี่ไงป้า
ที่หนีบน้ำเหรอ
ไม่ใช่อันนี้ตัวของ JK เออ
เอ้ย ตัวของเจ้ เออใช่
อันนั้นเป็นแบบกล่อง
เอาอ้าย
ไม่มีตัวเหรอ มีแต่ผมเหรอ
เอาไม่มีตัวเหรอ เอามันคืออะไรอะ
หรือว่าอยู่ในถุงใหญ่เปล่า
มีเสื้อค่ะ
ไม่รู้อันมีชุด
นี่ไงถุงใหญ่ในนี้ไง
มามาแกะให้
เหลืออีกกับ
เออ เป็นไปได้ เป็นไปได้ ไหนไหนไหน
ไหนดูหน่อยดูหน่อย
เฮ้ยแบบน่ารักมากอะเป็นสีชมพูหมดเลยอะ
ผมนิ่มชันเลย เฮ้ยเป็นสีชมพูคนจะเป็นจีมีน
ไหนดูสิ โอเค
อุ้ยมีที่แต่งตัว
มีหมวกค่ะ
โอ้ยหมวกจีน
ตุ๊กตาด้วยไหลหมวดจีน
โทรศัพท์
โอ้โห
มันควรจะเล็กเท่านี้นะคะ
ค่ะ
นี่พวก
อะ มาแกะกันต่อนี่ไงตุ๊กตาอยู่นี่
เฮ้ยแล้วจะเรียกว่า
มามาหนูจะลองแต่งตัวให้มันได้ไหม
ได้เลยค่ะทาดา
โอ
โอ้ยน่ารัก
้
อะให้ให้ป๊าป๊าดูก่อนให้ป๊า
ดู
ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูหน้าหน่อย
ป๊าดูก่อน
ดูดูดู
นี
อุ้ยนี่เบบีวะเนี่ย
่
Baby blue
ไหนไหนติดผมติดผม
อ่าให้ลาลาเบลแต่งตัว
น่ารัก
เออ
มัน
เดี๋ยวมามาเป็นคนแกะให้
ชุดเล็กแบบนี้ใครจะใส่ก็ได้เบบีชัดๆน่าจะลายสองคน
จะช่วยไหม
หวีหวีผูกผมไอ้ยหวีหวีมีหวีไว้หวีผมด้วย
หนูก็มีหวีนะด้านนี้อะ
อ่าให้หมามาช่วยก่อน
อุ้ยโหลด
นี่เขาก็จะมีบอกว่าเราได้ตัวไหนบ้าง
ชื่ออะไร
อ๋อ มันคือ LOL Hair White
แค่ว่า
ก็คือแบบไฮไลท์อยู่ที่ทรงผมนั่นเองนะคะ
อีกด้านหนึ่งเลยมา
ว่าจะได้ทรงไหน เออ เราได้อันไหนอะ
หนูดูให้ ปอมปอม
เออทำไมเป็นปอมๆ
นี่หรือเปล่าไม่น่าใช่นะ
เออแต่ไม่เห็นเหมือนเลยอะ ว่าได้ตัวไหนใช่ปะนี่นี่ได้ตัวนี้ตัวนี้
อ้าวหัวหลุด
ได้ตัวตัวตัวนี้ใช่
Darling
ได้ตัว darling
แต่ผมไม่เหมือน
แต่ผมใช่ผมเอาไว้ตกแต่งไง
อ่า
เออเพราะว่าชุดก็เป็นชุดแบบนี้ด้วย อืม
ผิวสีก็เหมือน
มาค่ะหนูใส่ชุดไม่ได้อะค่ะมาหมอช่วยหนู
ค่ะ เอาเหรอคะ
หนูใส่ให้
ได้ไหมอะ
ได้สิคะ
ก็ได้นะ
ว้ายหัวหลุด
วาย
เขาเขาเอาทำหัวให้มันหลุดออกมาได้เพราะจะได้ใส่ได้ง่ายๆ
จะได้ใส่ชุดง่ายๆขอเป็นปอมปอมเป็นเชียร์ลีดเดอร์เหรอ
หนูจะ ฮูเล่หนูจะดูคู่มือของมันนี่ไง
นี่ ประมาณนี้ แล้วก็มีรองเท้า สวยยังคะ
มามาค่ะดูสิคะมันมีอันนี้ด้วยดูก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน
ค่ะ โอเค
อืม
ใช
อ๋อส่วนของเจ้จะเป็นแบบอ
่
c เซสซอรี่ชุดใหญ่มีชั้นวางของมีที่อะไรเยอะแยะ
โอ้
ใส่ไงอ่ะ
เขาจะมี
ดูใส่ได้
อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนปีตุ๊กแกตรงข้างใน
อ่าอ่าอ่า
ปีนตุ๊กแกคือ
เออ
มีโบ
คือเราอ่ะต้อง
ด้วย
เหมือนแป๊ะแปะเอาไว้เอาไว้
หืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ๋อหนูรู้จ
แกะหัวเหรอั
ก
เอาหัวออก
มันแบบนี้
อันนี้คือ
ว้าย ฆาตกร
คือประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ขอดูนี่
มัน
จิตใจทำด้วยอะไร
ใส่ทำด้วยอะไร
แหวกหัวเด็กออกมาขนาดนี้
นี่ค่ะ
มันเป็นตุ๊กตา
ใช่ตุ๊กตา
อ๋
นี่ก็ประมาณ
เอ้
อโอ้
นี้โอ้ย
ย
ไอหัวหลุดหัวหัวฟู
โอ้ยหัวหัวหลุดหัวหลุด
หัวฟู
เออ ก็คือเป็นแบบเหมือนตีนตุ๊กแก
หัวฟูขนาดนี้
อ่า
เฮ้ยน่ารัก
จริงๆ
โอ
อ่ะ
เลย
้
เฮ้ยไหนดูดูหน่อย
เอ้ยอ๋อคาดคาดผมใส่คาดผม
คาดผมน้ำชา
โอ้
แล้วก็มีแบบ
จะช่วยจะช่วย
ยา
ถ้าอยากได้ผมทรงอื่นก็ได้นะเออ
ก็เปลี่ยนได้อ๋อ
ใช่ก็คือเปลี่ยนผมเพราะเป็น hair white ไง
ไหนขอเห็นผมตอนนี้หน่อยผมตอนนี้สวยอะ
อืม แล้วความความเลิศอยู่ที่อันตรงเนี้ยเขาทำเป็นกล่องได้ เป็นกล่องไว้ใส่ของ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มีที่จับด้วยนะคะ
อ่ะนะ
หนูเห็น
ใช่ใช่นี่ไงเป็นที่จับ
อ่าอ่าอ่าเป็นหูเป็นที่ถือกระเป๋าเป็นกระเป๋าได้เก๋
ใส่ยังไง <laughs> ใส่ยังไง ใส่ยังไง
ๆอ้าว มีสมาชิกตัวน้อยอยากมาแจม
อ๋อ เฮ้ยรูดซิปได้เหรอรูดซิปได้เหรอไม่ได้เดี๋ยวแม่หาวิธีทำ
หาที่เล่นต่อเอาไปก่อน
เออ ใช่ นี่ไง นี่ไง นี่ไง
อ่ะจะเปิดอะไรอีกไหม
ไป
เปิดอะไรอีกไหม เปิดอะไรอีกเปล่า
ใส่คาดผมแล้วมันหลุดอะมะ
ไม่เป็นไรได้เดี๋ยวค่อยไปเล่นต่อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเล่นต่อ
อันนี้
เออ
นี่เอาไว้ใส่แบบ อุปกรณ์แบบนี้
แล้วนี่มีอะไรไหม shimmer อะไรเนี่ยหรือแค่เป็นแค่ตัวห้อยกระเป๋า
ตัวนี้เป็นแค่ตัวห้อยที่เป็นแบบเอ่อเลื่อมอ่ะ
ตุ๊กตาค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออที่ขายตามห้าง
เลยเหรอ
คือจะอยู่ด้วยกันเวลาที่เขาขายเนาะจะวางอยู่ด้วยกัน เอาให้ดูก็ได้แกะให้ดู ประมาณนี้
อ่ารูดแล้วเปลี่ยนด้านนะอ่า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 
บ้านเราก็ บ้านเราก็มีเหมือนกันนะจะว่าไปนี่ประมาณนี้
อ่า
ก็น่ารักห้อยห้อยกระเป๋าได้
ห้อยกระเป๋า
หรือว่าดูพวกเนี้ย
เธอนายอยู่ตรงไหน
เออ เขาอ่านว่าอะไร เราอ่านว่านุ่มนม <laughs> ไอ้ที่มันเป็นแบบตัวเล็กๆอ่ะ
อย่าลืมแกะให้พุงน้อยสิ
อ่าอ่า
อืม ประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบพวกกล่องสุ่มกล่อง
เน้นของหลักๆคือเน้นกล่องสุ่มถ้าถ้าเกิดเป็นแบบของสุ่ม
ใช่คือจะมีของเล่นใหญ่อยู่สองชิ้นซึ่งก็คือ
แม่หมาค่ะ
LOL ตัวนี้แล้วก็
ให้หนูแกะอันนี้อันนี้อันคะปูน้อยอะ
LOL ที่เป็น Hair White ตัวนี้ เดี๋ยวเพิ่งแกะเดี๋ยวค่อยแกะก็ได้
แล้วก็มีนี่นี่สกุชี่โพนี่
อันนี้เป็น
หนูใส่ได้
Squish
อ่
แล้ว
Animal ก็เป็น Squishy เหมือนกันนะ
า
มามาอ่า
ใช่ใช่อ่ะให้อ่ะให้ให้ป๊าป๊าดู
อ่า เท่าที่ดูแล้วอาจจะเป็นต้องปิดนะคะ
ประมาณนี้ก็คือเราสามารถเปลี่ยนทรงผมได้เนาะ แล้วของเจ้ล่ะของเจ้เสร็จยัง
อ่าเจ๊มาโชว์สิ
ของเจ้ยัง
หนูติดปัญหาเรื่องการแกะ
ยังยัง
ปล่อยปล่อย อันนี้อาจจะต้องให้พ่อแม่ช่วยแกะนิด
อ่าของเยอะอันนี้ผม
อ้าว
นึง
เก๋ผมยาวสวยสวยเก๋
นี่ออก
ลาพันเซล number สอง <laughs> ถืออีแบบไม่ยาวเท่าราพันเซลนะ ก็ยาวกว่าตัวเองอยู่ดี
เดี๋ยวเพิ่งสิคะแป๊บนึงอันนี้แกะยากนิดนึง เพราะว่าผมยาวเขาจะต้องล็อกมาเป็นอย่างดี ไม่อย่างนั้น ผมจะยุ่งหมดเลย โอ้โอ้โห สุดยอด
โอ้
ทำสีสวย
ย
อ่า
สุดยอด
ยอดมีชุดด้วยอ่ะดู
ยอดเลย
มีชุดด้วย
อ่าเขาก็จะมีชุดให้อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นแบบกางเกงวอร์ม
เออ
กางเกงหนู
ใช่ไหม ใช่เหรอ มันดูยาวเกินนะ
วิบ
ก็จริง
ก็จริง
เผื่อส้นตึกล่ะ
อืม อันนี้ก็ตกแต่งได้จะมีแว่นตา มีโทรศัพท์มือถือ
เป็นอ c เซสซอรี่ชุดใหญ่
ไหนคะไหน
ใช
กว่า
ไหนไหนไหน่ขอเห็นโทรศัพท์มือถือหน่อย
งั้นหนูโชว์ไปแล้ว
นี่นี่
ไหน
นะมะหมา
มาไม้มามาเพิ่งเห็นนะ นี่นี่น่ารักว่ะ
ไหน
ประมาณไอ
อ๋อเป็นโทรศัพท์มือถือ
ไอโฟนแล้วก็มีแบบอ่ะใส่หมวก
เอ้ยมันแบบนี้ยาวขึ้น
ใส่หมวกให้น้อง
อ่า
อ๋อหรือความขายาวนี่
น้องเป็นคนเท่
เพื่อจะได้เพื่อจะได้ผมไม่ลากพื้น
ความขายาวมีเพื่อให้เข้ากัน ใช่
เพื่อผมจะได้ไม่ลากพื้น
จริง คือขาจริงอะเท่านี้
อ๋อโอเคเอาใส่กางเกง
เอ้ยมามาดูนี่สิดู
ใช่พอใส่กางเกงแล้วใส่ได้
แต่ดู อ่า
ดูตัวละครสิคะ ตรงนี้ทุกตัวเลยเป็นแบบรองเท้า ส้นตึก
โอเค
ใช่ใช
ส้นคอนโด
เอาไว้ใส่เอาไว้ใส่กางเกงแล้วกันเดี๋ยว
่ ใช่เอาไว้ใส่กัน
ส้นอพาร์ต
โอ้
เออ
แต่ตัวนี้กระโปรงนะ
ป๊าป๊าไม่เข้าใจความผู้หญิงแล้วล่ะอันเนี้ยแล้วทุกตัวก็จะต้องมีแบบ tumbler นะ ประจำตัวจะแบบ
อืมขอเห็นหน่อย
ต้องถือแก้วน้ำ
มามามา
เดี๋ยวเซ่
เออ
เลิศ
แก้น้ำโคลาดีนะ
ใช่แล้ว
ใช่ lullabelle ชอบนี่
กินตั้งเยอะ
โอเค
โอเค
อ้าว
มีสร้อยข้อมือหรือสร้อยคอด้วย
บาย เดี๋ยวไปแกะกันต่อไปเล่นกันต่อเนาะ
แกะของกูน้
ได้เดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวค่อยแกะนะคะลูก โอเค bye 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 ทุกคนก่อนสำหรับวันนี้ก็ bye bye นะคะ
ำบ๊ายบายค่ะ